ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันดาบิด เดเคอาตกลงเซ็นสัญญากับม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าและสัญญาเป็นสัญญาระยะสั้น หนึ่ง ปี พร้อมพ่วงออปชั่นซื้อขาดในฤดูกาลหน้า สัญญาเนี่ยจะไปสิ้นสุดที่เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า แต่สามารถขยายเพิ่มได้หลังจากที่หมดสัญญากันไป ส่วนตอนนี้ต้องรอดูว่าจะเปิดตัวกันเมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆ ดาบิด เดเคอา ร่วมทัพม่วงมหากาฬอย่างแน่นอนในซีซั่นที่จะถึงนี้ หลังจากก่อนหน้านี้ผมก็เคยได้มีรายงานออกมาแล้วนะครับว่าเพียงแค่เป็นข่าวลือที่เอลนาซองนาวได้ หรือว่า เด เค อาร์ จะเข้าร่วมกับเรอัลเบติส แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เด เค อาร์ ลงเอยกับม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่า โรมาโนยืนยันครับ อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง ONSIDE เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารที่น่าสนใจ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมีการไปดูเกมการแข่งขันระหว่าง บี ยู นะครับ แบงคอกยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ พี ที ประจวบ ซึ่งเป็นเกมการแข่งขันนัดแรกนัดเปิดสนามของไทยลีกหนึ่ง เดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไง ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจะนำมาให้รับชมแบบ สั้นๆเหมือนเดิมครับ เหมือนตามสไตล์ของช่องเราเลย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ